Welcome to Sky Plants. Wow!
วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เห็นไหม ตัวนี้คือผักตบชวาด่างนะคะ ไฟตอนแรกไฟเอาไปเลี้ยงอยู่แบบในตรงบ่อปลาที่เลี้ยงปลาพวกหางนกยูงอะค่ะ แต่ว่าตรงนั้นเขาไม่ค่อยโดนแสงเท่าไหร่อะค่ะ แล้วน้องก็แบบว่า ใบไม่ชูช่อขึ้นเลยนะคะ ก็เลยเอามาเลี้ยงตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือผักตบของฝ้ายนะคะ มันก็ชูช่อขึ้นมาแล้ว หมายความว่าใบเขาชูขึ้นตั้งขึ้นนะคะ ไม่กล้าเอาไปลงใน บ่อปลา ข้างหลังบ้านนะคะ เพราะว่ากลัวว่ามันลามไวไปก็เลยมาเลี้ยงในกระมังแบบนี้แทนนะคะ ผักตบแบบนี้นะคะฝ้ายซื้อมานะคะ มันจะมีผักตบชวาญี่ปุ่นกับแบบนี้มั้งคะ ฝ้ายไม่แน่ใจว่าตัวเดียวกันไหมนะคะ แต่ฝ้ายซื้อตัวนี้มาอันละ600 บาทนะคะ คนอื่นอาจจะได้ถูกกว่าฝ้ายแหละ เพราะว่าฝ้ายส่วนมากชอบได้ของแพง <laughs> เนี่ยค่ะ แต่เคยซื้ออันละ300อะ แต่ว่ามันน้อย แต่อันนี้มันใหญ่ก็เลยไม่รู้ว่า มันเป็นของญี่ปุ่นหรือเปล่าที่มันเล็กๆอะค่ะ แต่ของฝ้ายมันเป็นอันใหญ่เลยนะ เหมือนผักตบชวาบ้านเราแหละนะคะ นี่ลายของน้องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ผักตบชวาด่าง อ่ะ มาพูดกันต่อ นี่ฝ้ายใช้ปุ๋ยบัวนะคะ แล้วก็เลี้ยงแดดร้อยดูนะ นี่นะคะ บ่อปูนซีเมนต์เนี่ยนะคะ เมื่อก่อนเขาจะแทบไม่รั่วเลยนะคะ แต่ตอนนี้ตามกาลเวลามันก็รั่วและเริ่มซึมแล้วนะคะ ก็จะเก็บน้ำได้ไม่ค่อยอยู่ อย่างเจ้าต้นเนี้ยเจ้าบ่อเนี้ยมันก็จะเก็บน้ำไม่ค่อยอยู่แหละนะคะ
รั่วขอบด้านล่างทั้งหมดเลย
จะรั่วขอบทั้งหมดเลยนะ บ่อนี้ก็เลยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีน้ำนะ
แห้งไวที่สุด
แล้วก็แห้งไว
บ่อนี้จะแห้งไวสุด
ก็เลยต้องมาเติมน้ำเขาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าก็อยู่ได้อะมาดูบอนกระดาษด่างขาว ขอเล่าก่อนนะ ไว้ว่าบอนกระดาษด่างขาวอะค่ะ ถ้าเลี้ยงแดดร้อยอะค่ะ ก้านเขาจะไม่ยืดยาวนะคะ สวยนะ แล้วก็ใบแข็งแรงแล้วก็ทนด้วย เพื่อนๆ เนี่ยใบเนี้ยฝ้ายยังไม่เสียเลยนะคะ ใบยังดีอยู่ แล้วก็สีใบใหม่ก็ดีด้วยนะคะ ดูนะคะ นี่สีใบใหม่ นี่ ตอนนี้มีกี่ใบแล้ว 1 2 3 4 5 5 ใบ ไม่ทิ้งใบแล้วนะคะ ฝ้ายมีปัญหาว่าการเลี้ยงของฝ้ายเนี่ยฝ้ายเลี้ยงในกระถางธรรมดาเนาะ แล้วก็เอาหล่อน้ำไว้อย่างเงี้ยค่ะ ปัญหาก็คือ พอจะมีใบหลอดเป็นใบที่3ใบล่างสุดก็จะทิ้งใบนะคะสำหรับ บอนกระดาษด่างขาวของฝ้ายนะคะพูดง่ายๆก็คือไม่เคยที่จะมีใบเกิน2ใบเลยนะคะสำหรับบอนกระดาษด่างนะ ก็เลยอะ ลองดูมาไว้กับพวกบอนทั่วไปโคโลคาเซียแบบนี้เพราะเอาพูดตรงๆแล้วอะคือรอดก็รอดไม่รอดก็ตายนะคะเอามาไว้ตรงนี้ ก็กะว่าอย่างนั้นเลยคือถ้าอยู่รอดก็คือรอดไม่รอดก็ สู่ขิตไปเลยนะคะกลับกลายเป็นว่า ระยะเวลาน่าจะเกือบ2เดือนนะคะฝ้ายใช้เวลาเกือบ2เดือนในการที่เอาเขาเนี่ยมาไว้กับ โคโลคาเซียช่วงแรกๆนะคะช่วงแรกๆใบเขายังจะทนฝนไม่ได้นะ ความหมายก็คือถ้าฝนตกหนักอะค่ะฝนตกหนักหลายๆวันนะคะ ใบเขาก็มีช้ำนะคะใบช้ำใบเสียฝ้ายก็ตัดเหมือนกันนะ เดือนแรกนะคะก็ยังทิ้งใบอยู่ฝ้ายก็ยังมีได้แค่2ใบเหมือนเดิมนะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยค่ะพอเหมือนลำต้นเขาแข็งแรงขึ้นคือรากเขาน่าจะแข็งแรงขึ้นต้นเขา ทนมากขึ้นนะคะทนแดดทนฝนมากขึ้นตอนนี้ก็สบายเลยนะคะ ทีนี้ถ้าจะให้ฝ้าย พูดในเรื่องที่เราลองปลูกเองนะคะฝ้ายว่า ถ้ามาเลี้ยงแบบแดดร้อยแบบนี้นะคะเขาจะทนนะคะ แต่เพื่อนๆต้องแลกกับการที่ช่วงแรกๆอาจจะต้องมีใบเสียบ้างนะคะ เพราะว่าเขาต้องการปรับสภาพอ๋อแล้วของฝ้ายน้ำไม่ได้ค่อยๆขยับเข้าแดดนะคะคือมาจากร่มเลยอะ มาข้างนอกเลย 100% เลยภายในวันเดียวนะไม่ใช่ค่อยขยับด้วยอะนะคะก็อย่างที่บอกว่าเธอรอดก็รอดไม่รอดก็บายบายนะคะเพราะเอาตัวอื่นไปแลกมา ปีที่แล้วคือปีที่แล้วว่าต้นใหญ่มากเดี๋ยวจะให้ดูว่าใหญ่ประมาณไหนคือปีที่แล้วที่มาค่ะต้นเขาใหญ่เท่าโครัลเลยนะคะคือสูงประมาณนั้น แล้วเอาไปเลี้ยง ในดินในกระถางดินนะคะอยู่ในกระถางอะ จากต้นขนาดนี้ใช่ไหมคะเหลือต้นแค่เนี้ย เหลือต้นแค่เนี้ย เหลือแค่นี้เลยนะคะแต่ข้อดีคืออะไรรู้ป่ะคะเพราะว่าฝ้ายได้ต้นใหญ่มาเนาะเง่าเขาก็จะมีเง่าที่ใหญ่อะนะคะมันก็ทำให้ มันยังสามารถ ต่อสู้ได้เพราะว่ามันไม่กินถึงลำต้นเร็วไงคะอันนี้ก็ข้อดีของการซื้อบอนกระดาษแบบ ต้นใหญ่มาหน่อยนะคะเพราะว่า มันถ้ามันสุ่มเสี่ยงว่ามันจะตายอ่ะอย่างน้อยมันก็ยังยื้อชีวิตได้อยู่อันนี้ฝ้ายใช้เวลานะคะลองผิดลองถูกมาเกือบปีนะ ตั้งแต่ต้นใหญ่มาก <laughs> จนเลี้ยงมาเหลือแค่ต้นประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆกลับไปดูโคโลคาเซียของฝ้ายเนี่ยนะคะฝ้ายจะมีคลิปเขาอยู่ว่าช่วงแรกที่ฝ้ายเอาเขามาลงตรงนี้เขาจะสูงแค่นี้เองแล้วก็น่าจะมีใบเดียวหรือ2ใบอะค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะนี่เลยพามาดู คือน้องสวยแล้วนะคะน้องทนแล้วแน่นอนอันนี้รับประกัน นะแล้วก็ สีก็ดีนะคะและใบก็ไม่ไหม้โดนแดดโดนฝน 100% ใบก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ โอเคก็แค่มาแนะนำเนาะมาแนะนำเพื่อนๆมาบอกเล่าว่าเราเลี้ยงแบบไหนนะคะใครที่มีบอนกระดาษด่างอยู่นะคะก็ลองมาเลี้ยงแบบนี้ดูถ้าเลี้ยงดินไม่โอเคมาเลี้ยงแบบบ่อในน้ำนะคะแต่บังเอิญว่าบ่อของไฟเนี่ยอันเนี้ยมันรั่วนะคะน้ำก็จะไม่ขังนะเพื่อนๆแต่ก่อนหน้านี้ที่เอา เจ้าบอนกระดาษด่างมาลงอ่ะน้ำมันก็จะขังนะแต่วัสดุของไฟไม่ใช่ดินเหนียวนะคะไฟไม่ได้เลี้ยงพวกบอนไม่ได้เลี้ยงโคโลคาเซียด้วยดินเหนียวนะคะไฟเลี้ยงโคโลคาเซียด้วยถ่าน มะพร้าวสับขุยมะพร้าวนะคะแล้วก็แกลบนะคะไฟเลี้ยงเขาด้วยแบบนั้นนะ ปุ๋ยไฟใช้ปุ๋ยบัวใครสะดวกที่จะใช้ปุ๋ยออสโมโคส13 13 13หรือปุ๋ย16 16 16ก็แล้วแต่อยากจะใส่ปุ๋ยอะไรก็ใส่ไปเลยนะคะของไฟมีทั้งปุ๋ยบัวปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ยคอกของไฟก็มีทั้งปุ๋ยขี้ควายนะคะแล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่นะก็ใส่ไปในนี้ ไม่มีหลักการใดๆนะคะมีอะไรก็ใส่ไปในนั้นนะคะไม่มีหลักการเลยนะ ก็แค่มาบอกเล่ากันเนาะส่วนการรื้อไข่อันนี้ก็ยังไม่กล้ารื้อเพราะอะไรคะเพราะว่าน้องนางเพิ่งจะเริ่มโตเองนะคะคือเนี่ยดีใจมากคือ ดีใจสุดๆเพราะจากตัวเล็กๆเองอะแบบ ยื้อชีวิตเขามาเป็นปีอะค่ะเพื่อนๆแล้วตอนนี้คือเขาแบบโอเคมากอะ น่าจะไม่รื้อเลยค่ะน่าจะปล่อยเขาแบบนี้อาจจะเอาพวกโคโลคาเซียย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วให้บอนกระดาษด่างขาวอะอยู่ในบ่อนี้ไปเลยนะคะ ส่วนนี้อัปเดตลาวานะคะ ไว้ลาวานะคะที่ไฟซื้อมาจากพี่เลเนาะตอนนั้น ที่ได้มาต้นน่าลำต้นน่าจะเล็กกว่านี้นะคะแล้วก็ไฟตัดใบเลยนะไฟตัดใบทั้งหมดอันนี้ก็คือให้ใบใหม่เกิดมานะคะใบล่าสุดก็แบบนี้แหละนะเดี๋ยวสักพัก ก็ลายก็จะออกแล้ว นะคะบอนนะคะเพื่อนๆโคโลคาเซียเลี้ยงแดดร้อยไปเลยนะคะส่วนฟาโร ยังไม่รู้เพราะไม่มีนะคะ ถ้าใครมีฟาโรอยากจะขายนะคะก็คอมเมนต์มานะคะฝ้ายอยากเอาฟาโรมาเลี้ยงเหมือนกันแหละนะ โอเค ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆที่ติดตามนะคะเดี๋ยวฝ้ายจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะสำหรับบอนโคโลคาเซียนะคะของฝ้ายเองแล้วก็ฝ้ายก็คิดว่ามันยังเป็นสิ่งที่เพื่อนๆมือใหม่อ่ะนะคะสามารถที่จะจับจ่ายเลือกซื้อเจ้าตัวโคโลคาเซียได้นะคะเพราะว่า น้องนาง เลี้ยงง่ายนะคะ ตายยากทนทาน นี่ก็ Ripple นะคะ แต่มีเจ้าของแล้วนะ โอเค อันนี้ของคุณปลาทูนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเพื่อนๆ